สวัสดีสมาชิกครับ มีกระบะไททันมาฝากหนึ่งคันนะครับ Mitsubishi Triton เครื่อง สองพันสี่ ดีเซลนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นตัว จี ที นะครับ ตัวท็อปมือเดียวปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถโดยรวมสวยครับ ไมล์ประมาณ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆ ผ่อนได้ หก ปี สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครชอบค่าย Mitsubishi มาแล้วนะครับไททันเครื่อง สองพันสี่ เกียร์ธรรมดามือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้เป็นดีเซลเทอร์โบนะครับ ตัวยกสูงเป็น smart cab cab เปิดข้างได้นะครับ รถสวยครับ มี push start พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า push start นะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดา เครื่อง สองพันสี่ ดีเซลเทอร์โบ นี่นะครับ เปิดข้าง smart แบบนี้เลยนะครับ สนใจชมเช็คทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ มีนบุรีกรุงเทพมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ กระบะตัวสูงปีใหม่ๆ สภาพภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจชมเช็คทดลองขับนะครับ เบาะหนังเป็น smart cab นะครับ cab เปิดข้างได้นะครับ ขึ้นลงก็สะดวกพอประมาณ เป็นตัวสูงนะครับสำหรับคันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัว จี ที รถโดยรวมคือสวยครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ชมได้เลยครับ สภาพกริบๆเลยนะครับ ใหม่แท้ๆเลยนะครับ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร สภาพแบบนี้ ใครชอบกระบะตัวสูง สีสันสวยๆก็ลองมาชมเช็คทดลองขับนะครับ จะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมของสมาชิกนะครับ คันนี้เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากแล้ว ที่เหลือเป็นหน้าที่ของสมาชิกนะครับ ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ ถูกใจหรือไม่ เปิดข้างออกไปแบบนี้เลยนะครับ รถโดยรวมสวยพร้อมขับพร้อมขาย พร้อมโอน รับประกันการโอน เครดิตดีก็สามารถออกรถได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ ที่ต่างจังหวัดก็จัดได้นะครับ มีบริการจัดส่งต่างจังหวัดครับ จัดส่งให้ได้ครับ รถโดยรวมสวยๆแบบนี้ภายในงามๆ เบาะหนังสภาพดีมากๆนะครับ ใหม่แท้ๆ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถปี สองพันสิบแปด จดปี สิบเก้า นี่นะครับ แม็กไลเนอร์พร้อมแล้ว ที่เหลือถูกใจหรือไม่ลองชมเช็คทดลองขับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็มีบริการจัดส่ง รุ่นนี้น่าใช้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง สองพันสี่ ดีเซล เป็นตัวเทอร์โบครับ ก็ลองชมได้ มี push start นะครับ คันนี้พวงมาลัย multifunction เกียร์ธรรมดา ภายในเบาะหนังระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถสวยครบจบแน่นอนนะครับ เป็นตัวสูงแท้นะครับ ไม่เคยแต่งซิ่งอะไรนะครับ ก็รถมาเดิมๆแบบนี้นะครับ ภายในยังกริบๆอยู่เลย ดูแลสภาพมาดี สนใจชมได้เช็คได้ มี push start นะครับ คันนี้ก็จะกดเป็นแบบสตาร์ทได้เลย สนใจนะครับ มาชมดูก่อนมาเช็คดูได้ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพมาชมได้ ทดลองขับได้เลย ขอบคุณครับ ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ก็มาชมทดลองขับ ไม่ผิดหวังครับ เราคัดรถสวยมาฝากสมาชิกแล้วครับ